สวัสดีครับ ผมนายปพนสรรค์ อุดมศรี รหัส 6205048 ครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมเครื่องกลครับ ภาคเรียนที่ 2 2567 ครับ รหัสวิชา 1126013 Computer Aided Design ครับ วันนี้จะมานำเสนอการใช้โปรแกรม SolidWorks ครับ ในส่วนของการบอกขนาดลูกสูบนะครับ Piston นะครับ ครับ เปิดกระดาษขึ้นมาเลยนะครับ ไปที่ Palette ครับ เพิ่ม part ในส่วนของลูกสูบนะครับ Piston part ที่ 3 นะ นี่ ตรงนี้ Button ตรงนี้ แล้วก็จะหมุนภาพนี้ ซูม หมุนไปให้ไปอยู่ด้านนี้นะครับ สเกลที่ 1:1 นะครับ เลือกคำสั่งนี้ ผ่าลูกสูบนะครับ อ๋อผิดคำสั่ง คลิกถูกครับ ครับ นี่คลิกถูกนะครับ นี่ครับ คลิกถูกนะครับ ต่อไปนะครับ อีกคำสั่งนะครับ คำสั่งนี่ครับ วงนี่แบบนี้ครับ พิมพ์ ในตรงนี้วางตรงนี้ ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปบอกขนาดกันเลยครับ ครับบอกขนาดแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ นี่ครับ ช่างครับ ไอโอ ครับได้แล้วครับ ครับผม การบอกขนาดของลูกสูบครับผมก็จบการนำเสนอแล้วนี้ครับ